สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวรอบโลกมามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ คู่รักดวงเฮง เป็นมหาเศรษฐีข้ามคืน หลังสำรวจเจอรถสีแดงฝุ่นเขรอะในโรงนาเก่าที่เป็นมรดก เว็บไซต์ต่างประเทศรายงานว่า คู่รักวัยชราชาวอังกฤษ ชีวิตเปลี่ยนไปตลอดกาลหลังจากได้รับมอบโรงนาเก่าๆในที่ดินที่เป็นมรดกตกทอด และได้พบกับรถสีแดงที่มีทั้งฝุ่นจับและสนิมเกาะ แต่มูลค่าของมันนั้นนับไม่ได้เลยทีเดียว ตามรายงานดังกล่าวนั้นนะครับ เมื่อคู่รักชาวอังกฤษคู่นี้ตัดสินใจเข้าไปสำรวจในโรงนาบนที่ดินเล็กๆ ที่ได้รับมาเป็นมรดก ก็พบกับรถยนต์สีแดงที่ดูแปลกตาอยู่ในนั้น แม้ว่ามันจะมีฝุ่นเกาะอยู่จนเขรอะแต่เมื่อมองดูดีๆ รถคันดังกล่าวคือจากกัวอีไทที่ถูกผลิตขึ้นในปี 1964 นั่นเองแหละครับ นับได้ว่าเป็นรถเก่ารุ่นหายากมาก ราคาประมาณในท้องตลาดอยู่ที่ตั้งแต่ 1,612,126 บาท หรือว่าประมาณ 40,000 ปอนด์ ไปจนถึง 9,269,727 บาท หรือว่าประมาณ 230,000 ปอนด์กันเลยทีเดียว ขึ้นอยู่กับความหายากและสภาพของรถยนต์ แน่นอนว่ามันทำให้เขากลายเป็นมหาเศรษฐีหากนำไปประมูลได้เลย ถึงแม้ว่ามันจะอยู่ในสภาพสนิมและฝุ่นเกาะเต็ม แต่ก็มีคนสนใจจะประมูลมันในราคาสูงกว่า 20 ล้าน เพราะสภาพภายในของรถยนต์คันดังกล่าวยังมีสภาพดี ราวกับได้รับการรักษาดูแลมาตลอด แถมยังให้บรรยากาศของรถคลาสสิกอีกด้วย ซึ่งคู่รักต่างก็หวังว่ารถยนต์คันนี้จะสามารถพลิกชีวิตของเขา และได้ใช้เงินในวัยเกษียณตัวเองอย่างมีความสุข จากนี้พวกเขาตั้งใจจะนำมันไปทำความสะอาดใหม่ และคัดเลือกผู้ที่จะชนะการประมูลรถยนต์ราคาแพงระยับนี้ต่อไป สุดท้ายนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากเว็บไซต์ eboomworld.com หลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้จนจบแล้ว ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ